สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปนี้กันอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ ผมจะพามาเดิน ชมสวนทุเรียนของอาจารย์แมนนะครับ แต่ คนละอาจารย์แมนกับณดากทองนะครับ ไม่ใช่อาจารย์เดียวกันนะครับ อันนี้คืออาจารย์แมน อาจารย์ ช่างซ่อม ดูสวนนะครับ สวนนี้ยังไม่ได้เดินระบบน้ำนะครับ เพิ่งมาสร้างใหม่นะครับสวนนี้ ที่เจ้าของเขามีเวลานะครับ ก็ ให้มาเสียบยอดนะครับ อันนี้ก็ เขาเสียบทิ้งไว้แล้วนะครับ ยอดเดินได้สวยงามแล้วนะครับ ต้นนี้ ขาดแค่ระบบน้ำนะครับ ถ้ามีระบบน้ำนี่ก็จะ โอเคนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ต้อง หมั่นรดน้ำนะครับ ไม่งั้นก็จะ ทำให้ทุเรียนตายได้นะครับ ยิ่งเป็นทุเรียนที่เพิ่งเสียบใหม่ๆนะครับ ต้อง คอยดูแลนะครับ เรื่องการให้น้ำนะครับ นี่นะครับ เสียบ พันหมอนทองนะครับ ยอดเดินสวยงามอยู่นะครับ แล้วก็ ข้างบนยังไม่ได้ตัดนะครับ ก็ยังเหลือกิ่งพี่เลี้ยงไว้หนึ่งกิ่งนะครับ ลำต้นก็ประมาณ ท่อ พี วี ซี นะครับ เพิ่งจะเสียบ ยอดนะครับ เอายอดมาเสียบ นี่นะครับ ต้นนี้ก็ติดแล้วนะครับ วันนี้ก็มาซ่อมบางต้นนะครับ ที่เสียบแล้ว ยังไม่ติด นี่นะครับ เจ้าของสวนนะครับ พักพวกกัน ต้นนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินยอดได้สวยงามมาก ส่วนนี้โดยส่วนใหญ่จะ เอาต้นทุเรียนพื้นบ้านมาปลูกไว้นะครับ แล้วก็จะทำการเปลี่ยนยอด ในภายหลังนะครับ พอได้ระยะ ที่เปลี่ยนยอดแล้วก็ เราก็เอายอดพันธุ์ดีมาเสียบนะครับ นี่นะครับ ส่วนต้นนี้เป็นน่าจะเป็นต้นซื้อนะครับ เป็นต้นหมอนทองนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็ เสียบติดแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูรอยแผลนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เป็นพันหมอนทองเหมือนกันนะครับ ข้างล่างก็ยังเหลือกิ่งเลี้ยงไว้สองกิ่งนะครับ นี่ น้ำหยดก็ ทำเองนะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ นี่นะครับ เวลาไม่มีนะครับ ใช้ผ้าขี้ริ้วนะครับ นี่ก็จะหยด ลงตลอดเวลานะครับ อันนี้เป็น ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ ภูมิปัญญาของอาจารย์แมนนะฮะ แต่คนละแมน ไม่ใช่แมนที่ว่าเป็นข่าวดังๆนะครับ คนละอาจารย์แมนกัน ส่วนต้นนี้ ก็ต้องรอเวลานะครับ ยังเสียบไม่ได้นะครับ เป็นทุเรียนภูเขานะครับ ดินจะแห้งไวหน่อยนะครับ ต้องให้น้ำบ่อยๆนะครับ ดินจะแห้งไว แต่ว่าถ้าให้น้ำแล้ว เวลาลงทุเรียนเขาก็จะเติบโตไวนะครับ อันนี้คือต้นพื้นเมืองที่เรามาปลูกไว้ก่อนนะครับ พอได้ ระยะเวลาที่เสียบได้แล้วก็เอายอดพันธุ์ดีมาเสียบนะครับ นี่นะครับ มีประมาณห้าไร่นะครับ อันนี้ก็ปลูกตีนตีนดอยนะครับ ข้างบนดอยนู่นก็ บนเนินนู่นนะครับ บน เป็นเนินดอยนะครับ ไปจนถึงนู่นนะครับ กลางดอยนู่นนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างลาดชันนะครับ ข้างบน ยังไม่ได้ปลูกนะครับ เพราะว่า ยังไม่มีระบบน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ ยัง ระบบหิ้วอยู่นะครับ นี่นะฮะให้ดูเป็นบางส่วนนะครับ ประมาณห้าปีนะครับ ห้าปีก็ น่าจะติดผลแล้วนะครับ ถ้าเราดูแลดีๆนะครับ ช่วงหน้าแล้งก็ ลำบากหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่ ต้นนี้ก็ เสียบติดแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับ เหลือกิ่งเลี้ยงไว้นะครับ ข้างบน เพราะว่ายัง ยังไม่ตัดออกหมดเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง ให้กิ่งเขาเป็นพี่เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ จะฝังหม้อไว้แล้วก็เอาน้ำใส่นะครับ แล้วก็ เป็นน้ำหยดนะครับ เอาผ้าขี้ริ้ว น้ำก็จะค่อยๆหยดลงนะครับ เวลาเรา ไม่มีเวลามาดูแลนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ ใช้ถังเอานะครับ ยัง ไม่มีระบบ น้ำยังไม่ได้ต่อสปริงเกอร์นะครับ เพราะว่า ต้องรอทุนก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อย น่าจะมีระบบน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าทุเรียนโตแล้วก็ จะหิ้วน้ำรถก็คงไม่ไหวนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นบางส่วน ของสวนอาจารย์แมนนะครับ แต่อย่าเข้าใจผิดนะครับ ไม่ใช่อาจารย์แมนที่เป็นข่าว ไม่ใช่อาจารย์แมนหน้าดากทองนะครับ คนละอาจารย์แมนกันนะครับ นี่นะครับ สวนห้าไร่ครับ ค่อยๆสร้างกันไปนะครับ นี่ ปลูก ช่วงเล็กๆก็ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงก่อนนะครับ ช่วงบ่าย เวลาแดดส่องมาก็ จะได้บังแดดได้นะครับ กันความร้อนได้นะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ